สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights IDLE Adventure ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผมเอสตุภาครับ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพามาพูดถึงตัวละครใหม่ สาม ตัวละคร Awake ด้วยกันนะครับว่าเขาเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยเก่งกาจอย่างไร แล้วก็ตัวละครตัวไหนน่าสนใจกว่ากันนะถ้าเพื่อนๆอยากเติมเงินเกมมือถือแบบถูกกว่านะครับก็นี่เลย Elastic Shop รับเติมเกมมือถือไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights Rebirth เซิร์ฟเวอร์เกาหลีก็รับเติมได้นะ หรือเกมมือถืออื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail Wuthering Waves ตรงนี้เนี่ยทางร้านให้บริการเติมถูกกว่าครับใครอยากประหยัดแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยสามารถแวะไปใช้บริการได้เลยนะ ตัวร้านเนี่ยลงทะเบียนเป็นบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะ เพื่อนๆสามารถตรวจสอบได้ครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับเรามีลิงก์อยู่ที่ใต้ description ของคลิปนี้เลย อย่าลืมแวะไปใช้บริการเติมถูกกว่าได้ที่ Elastic Shop ทาง Facebook แล้วก็ ไลน์ แอดมีแอดด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการฟาร์มเกมมือถือนะครับ อย่างเช่นเกม Seven Knights IDLE Adventure หรือว่าจะเป็นเกมมือถืออื่นๆ ที่ต้องการเวลาในการฟาร์มเยอะมาก แต่ว่าเพื่อนๆไม่สะดวกในการเปิดมือถือหรือว่าต้องเปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยวันนี้เนี่ยผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถฟาร์มเกมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดตัวมือถือ หรือว่าไม่ต้องเปิดตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยค้างไว้ครับ เพราะว่าตัวแอปเนี่ยจะเป็นระบบของคลาวด์ครับ เสมือนว่าเราเนี่ยไปเช่ามือถือเอาไว้กับเพื่อน แล้วก็ฝากเพื่อนเนี่ยเปิดฟาร์มเอาไว้ แม้ว่าตัวคอมของเราเนี่ยหรือว่ามือถือของเราเนี่ยจะปิดไปแล้ว ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากเปลืองค่าเน็ตค่าไฟ หรือว่าไม่อยากให้โทรศัพท์แบตเสื่อมเนี่ย UgPhone เนี่ยก็ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทได้เลยนะเอาล่ะก็ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะเตรียมข้อมูลมาได้ไม่ดีเท่ากับคลิปอื่นๆนะเนื่องจากว่าเวลาไม่ค่อยพร้อมครับ เอ่อตัว Awake นะฮะเข้าเกมมาทั้งหมด สาม ตัวเนาะก็จะมีในส่วนของเอลกาจูริแล้วก็ในส่วนของราเชลครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องของการ Awake ก่อนละกัน ตัวละครเงื่อนไขในการ Awake นะครับต้องเป็นตัวละครเลเวลหนึ่งร้อยต่อมานะครับต้องใช้หินในการปลุกพลังนะครับก็จะเป็นหินแบบเนี้ยเป็นหินปลุกพลังเทพเจ้าของภาคหนึ่งอะนะก็เขาเรียกว่าหิน Ego Stone นะครับก็มาเป็นแบบนี้ใช้ครั้งละ สี่หมื่น ก้อน แล้วก็สามารถใช้ ruby เพิ่มได้อีกครั้งละ สี่หมื่น ruby จะเป็นเพิ่มโอกาสสำเร็จนะครับขั้นต่ำเนี่ยคือเริ่มมาเนี่ยโอกาสสำเร็จในการ Awake คือ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเราจ่าย ruby ไปด้วยเนี่ยจะกลายเป็นโอกาสติด แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมุติว่าล้มเหลวมันจะเก็บ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปสะสมไว้ แล้วในรอบต่อไปเนี่ยเราก็จะ Awake เหมือนเดิมโดยที่โอกาสก็ สี่เปอร์เซ็นต์ กับ แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะพอคุณ Awake ไม่ติดเรื่อยๆเนี่ยมันจะไปสะสมไปเรื่อยๆครับจนสุดท้ายการันตีใช้ทั้งหมด สิบสอง รอบโดยที่รอบที่ สิบสอง เนี่ยที่ผมกำลังจะทำเนี่ยมันจะเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จะการันตีแล้วเพราะฉะนั้นรอบนี้ผมไม่จำเป็นต้องกด Ruby ก็ได้ถ้าผมกด Ruby เนี่ยก็จะมีโอกาสที่มันจะติดตั้งแต่รอบนี้เลยแต่ถ้าเกิดมันไม่ติดเนี่ยเพราะว่าเราไม่ติดมาจนเต็มหลอดแล้วเราก็ไม่ศรัทธาแล้วแล้วกันนะเราก็จะกด Awake ไปเลยครับหนึ่งครั้งมันจะขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันยังไม่การันตีให้นะมันจะไปการันตีในรอบต่อไปครับอ่ะลองดูแล้วกัน นี่ก็จะเป็นหน้าตาของการปลุกพลังนะครับของภาคนี้นะ จ๊ะเอ๋ เรียบร้อยครับ ไม่ติดครับ มันก็จะเอาเปอร์เซ็นต์ที่เราสะสมไว้เนี่ยไปรวมกันนะ ก็คือจะกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เท่ากับว่าครั้งสุดท้ายเนี่ย อันนี้การันตีแล้วครับ ผมก็โดนราเชลการันตีไปเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ ไปเลย โจ๊ะ อ่า มาแล้ว ปลุกพลังสำเร็จ ตรงนี้เนี่ย เอ่อ ก็ต้องบอกก่อนว่าการปลุกพลังขึ้นมาเนี่ย เป็นตัวละครที่เรียกว่ายุคใหม่เลยนะครับ ถ้าใครเคยเล่นเกมนี้มาหรือติดตามมาเนี่ย เราจะพูดกันว่ามันจะมีการเปลี่ยน gen ในบางช่วงเนาะ การเปลี่ยน gen ครั้งล่าสุดเนี่ย ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยน gen ที่ก้าวกระโดดมากครับ โดยตัวละครที่เป็นตัวละคร Awake เนี่ยทั้งสามตัวเนี่ย มันจะเป็นตัวละครที่มีสเกลพลังนะครับ สูงกว่าตัวละครอื่นๆในเกมเลย เอ๊ะ ราเชลผม อ๋อ อยู่นี่ ไม่ได้บวกเยอะ การที่เราเอาตัวเก่าเนี่ยมา Awake กับการที่เราไปเปิดตัวใหม่เนี่ย หรือว่าไปเปิดตู้ตัวละครตอนนี้ที่มันไม่ได้ Awake เนี่ย อันไหนมันเก่งกว่า ก็ต้องบอกว่าตัว Awake เก่งกว่านะครับ ทั้งในแง่ของการที่ buff นะครับของตัว Awake เนี่ย มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาแล้ว มันจะเป็นการเปลี่ยน gen โดยการเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะ เวลาผมพูดว่าเปลี่ยน gen เนี่ย คือเปอร์เซ็นต์ของ buff ต่างๆเนี่ยมันถูก power creep ขึ้นมา เท่ากับว่าต่อให้ตัวละครตัวนี้เนี่ย Awake มาแล้ว ดี พี เอส เนี่ยไม่ได้เวอร์เหมือนกับจูริ แต่ด้วยความที่ buff เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเยอะครับ พอ buff มันเพิ่มขึ้นมาเยอะเนี่ย มันก็ส่งผลให้กับ damage ของเพื่อนๆทั้งทีมของเราอ่ะ มันเยอะขึ้นไปอีกได้ เท่ากับว่าตัวละคร Awake เนี่ยจะเก่งกว่าตัวละครที่ไม่ได้ Awake นะ แล้วก็ถ้าเกิดมีตัวละครใหม่เข้ามาในอนาคตเนี่ย ผมก็คิดว่ามันน่าจะติดเพดาน ก็คือมันจะไม่เก่งไปกว่าตัว Awake อ่ะ มันอาจจะ ดี พี เอส เนี่ยใกล้เคียงกับตัวละคร Awake บางตัวที่ damage ไม่ได้แรงมากนัก แต่ว่าตัว buff เนี่ยมันก็จะแพ้อยู่ดี เพราะฉะนั้นเราจะโฟกัสไปที่ตัวละคร Awake นะในยุคนี้ ตัวไหนมี Awake เข้ามาแล้วมี Awake ด้วยเนี่ย เราจะเน้นเปิดตัวละครนั้นๆ ถ้าตัวไหนไม่ได้มี Awake มาด้วย เราอาจจะเลือกที่จะข้ามครับ เพราะว่าเราต้องใช้เพชรเนี่ยในการมา Awake ด้วย ต้องบริหารเพชรใหม่ในยุคนี้ อย่างของผมเนี่ยผม Awake ไปสามตัวนะครับ ใช้เวลาไปสิบวัน ก็ผมเล่น dungeon หิน Awake เนี่ยได้วันละประมาณ สี่หมื่น ก้อนนะครับ ก็คือกดได้คลิกหนึ่งนะ ทุกๆวันจะได้คลิกฟรีคลิกหนึ่ง แล้วก็ผมใช้ Ruby ซื้อจาก Battle Pass โดย Battle Pass เนี่ยผมเติมเงินไปด้วยเนาะ หกเก้าเก้า หกเก้าเก้า ตรงนี้เนี่ยมันจะได้โบนัสเพิ่มเติมของของรางวัลบางจุดที่เป็นสีม่วงๆตรงนี้นะ แล้วก็เคลียร์ quest ไปเรื่อยๆครับ ผมใช้ Ruby ซื้อเลเวลเพื่อเร่งเวลาเนี่ยไปประมาณเบ็ดเสร็จนะ รวมกันแล้วทั้งหมดเลยเนี่ยตั้งแต่เล่นมาสิบวันเนี่ยหายไปประมาณสองล้านห้า ผมลงทุนประมาณสองล้านห้าครับ ได้ Awake มาสามตัว ถ้าผมนับไม่ผิดนะ น่าจะใช่สองล้านห้าก็คือหมดตัวนั่นแหละ ตัวความสามารถเนี่ยผมคงไม่ลงลึกเนาะ เพราะว่าตัวละคร Awake เนี่ยมันบังคับเล่นทั้งหมดเลย มันเป็นตัวละครที่เขาเรียกว่าอะไรดีอะ เอ่อ คือคุณน่ะต้องใช้เพราะว่า buff มันดีกว่าตัวเก่าทั้งหมดเลย แล้วตอนนี้เนี่ยตัวละคร Awake ทั้งสามตัวเนี่ยมันยังไม่ได้มีความที่ความสามารถที่ทับซ้อนกัน ทั้ง สาม ตัวสามารถจับเข้าทีมเดียวกันได้ แล้วเราอ่ะก็ต้องไปถอดตัวละครอื่นที่ไม่ใช่ตัว Awake <laughs> ออกไปแทนนั่นเองอ่ะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการตีบวกตัวละคร การตีบวกตัวละครเนี่ยหลังจากนี้นะครับเวลาเพื่อนๆมาถามว่าจะตีบวกตัวไหนดี ให้ตีบวกตัวละครที่รอ Awake ได้ครับ เพราะว่าการตีบวกตัวละคร Awake เนี่ยเดี๋ยวมันจะสามารถเอาไปใช้ในส่วนของการปลดล็อกความสามารถเพิ่มเติมได้ อย่างตอนนี้ผมตีบวกมา ห้าสิบ ใช่ไหมบวก ห้าสิบ เนี่ยจะปลดล็อกความสามารถ หนึ่ง ช่องครับ แล้วไอ้ช่องตรงนี้ใช้ Ruby ในการเพิ่มความสามารถด้วย หลังจากครบรอบ สอง ปีเป็นต้นไปเนี่ยการบริหาร Ruby เนี่ยจะไม่เหมือนเดิมแล้วครับ มันจะไม่ใช่เป็นการที่เอา Ruby ไปเปิดกาชาเป็นหลัก ตอนนี้เนี่ย Ruby จะถูกแบ่งมาใช้ในการ Awake ตัวละคร แล้วก็อัพความสามารถของตัวละคร Awake ซึ่งก็ต้องรอดู patch ต่อไปด้วยนะครับว่าเขาจะมีการเอาตู้ตัวละครเนี่ยเข้ามามากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวผมอัพตัวละครราเชลให้เป็นบวกหนึ่งร้อยก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ปลดความสามารถทั้งหมดเนาะ เพื่อให้มันเทียบเท่ากับอีก สาม ตัวนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดู ดี พี เอส กัน เออตรงนี้สามารถใช้การ์ดตัวละครอัพได้นะ หนึ่งร้อย เรียบร้อย โอเค มันก็จะปลดล็อกความสามารถตรงนี้นะครับ ทุกช่องเลย ทีนี้เราสามารถจ่ายเพชรเพื่อ re status ได้ โดยการ status เนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นจากเดิมนะ มันไม่เชิงว่าเป็นการรีใหม่หรอก มันอธิบายยังไงดีวะ เดี๋ยวผมไปที่เอลกาแล้วกัน เอลกาผมน่าจะอัพไปบ้างแล้ว เนี่ยพอเราจ่ายเพชรเพิ่มเข้าไปครับปุ๊บเนี่ย ความสามารถมันจะเพิ่มขึ้นครับผม เห็นปะมันจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าไอตัว status ที่ได้อะมันสุ่ม แต่ขั้นน่ะมันจะออกแนวแบบเพิ่มค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ยิ่งคุณจ่ายเพชรเข้าไปเยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะได้โอกาสที่ความสามารถเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง เหมือนกับเป็นการจ่ายเพชรเพื่อให้เติบโตนะ ไม่ไม่ถึงขั้นแบบเกลือเหมือนกับการ reset ลูกเต๋าอะไรแบบนี้นะ อันนั้นน่ะมันจะเป็นการจ่ายที่ค่อนข้างโตแน่ๆครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันการเลือกเปิดตู้ตัวละครหลังจากนี้เนี่ย มันจะมีตัวละครที่เป็นตัวละครเก่า Awake ก็คืออย่างราเชลใช่ไหมตัวละครเก่าแบบเก่ากึกเลยนะ มันมีเก่าแบบเก่ากึกกับเก่าที่เป็นแบบตัวละครยังใช้งานได้เนาะอย่างราเชลเนี่ยถ้ายังไม่ Awake เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ใช้งานไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวละครหลังจากนี้ถ้ามันมี rerun มาสมมุตินะ ว่ามีลูดี้ Awake อย่างเงี้ยลูดี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ร่างแรกเนี่ยใช้งานไม่ได้เลย เวลาเปิดตู้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนผู้เล่นใหม่เนี่ยที่เข้ามาเล่นนะแล้วเปิดตู้ตัวละครลูดี้หรือราเชลเนี่ยแต่ยัง Awake ไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ไม่ช่วยอะไรคุณเลยนะ ผมบอกก่อนไอ้ต้องเตือนนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเป็นตัวละครที่เก่ามากๆเนี่ยผมแนะนำว่ายังไม่ต้องไปเปิดตู้ก็ได้ครับ อาจจะเปิดแค่ตัวเดียวมาติดไว้เผื่อเราแบบว่าเลเวลถึงหนึ่งร้อยแล้วก็โชคดี Awake ได้เร็วก็ค่อยใช้ ถ้าทำได้อย่างนั้นจริงๆอ่ะก็ค่อยกลับมาเปิดก็ได้ไม่เสียหาย แต่ถ้าเกิดคุณยังทำ Awake ไม่ได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องรีบเปิดมารอล่วงหน้านะ เพราะว่าตัวละครพวกเนี้ยมันค่อยๆหาที่หลังได้ แล้วก็มันมีใบเลือกแจกได้ รวมถึงถ้าเกิดคุณทำช้าเกินไปเนี่ยเราอาจจะไปรอตัวละครใหม่เลยที่มัน Awake แล้วเก่งกว่าได้ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มตัวละครที่ใช้งานได้อยู่ตั้งแต่ร่างแรกแล้ว อาจจะไม่ใช่ตัวละครใหม่มากแต่ skill ไม่ได้แย่ก็คือหลังจากตัวละครที่เป็นครบรอบหนึ่งปีมาเนี่ยตั้งแต่เอลก้ามาเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ใช้งานได้ครับไอ้พวกเนี้ยพอเปิดได้อยู่แต่ก็จริงๆมันก็รอเลือกได้เหมือนกันนะนะเพราะว่าใบแจกมันก็แจกแล้วนะพวกเอลก้านะกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือตัวละครใหม่เลยที่เพิ่งเข้ามาเลยแล้วก็เป็นตัว top tier ของก่อน Awake แล้วก็มีร่าง Awake ด้วยเลยเช่นจูริเนี่ยไอ้แบบเนี้ยควรเปิดครับเพราะฉะนั้นตัวละครเนี่ยหลังจากเนี้ยผมเดาว่าเดือนนึงเนี่ยน่าจะมีแบบจูริมาเดือนละตัวเพราะฉะนั้นก็จะเปิดไปที่ตู้ตัวละครที่เป็นตัวใหม่ร่าง Awake เลยส่วนตัวเก่ามีร่าง Awake เนี่ยเราจะไม่เน้นนะครับจะไม่เน้นในการเปิดกาชาเพราะว่ามันอาจจะไม่คุ้มเนาะก็เก็บเพชรเอาไว้ใช้ในการ Awake ตัวละครแล้วก็อัปเกรดความสามารถตัวละครเพิ่มเติมทีนี้พอเราปลุกพลังนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะรีเลเวลลงมาเหลือเลเวลหนึ่งนะแต่ว่ามันเป็นเลเวลหนึ่งที่มีความสามารถแบบเทียบเท่ากับเลเวลหนึ่งร้อยครับเหมือนกับเป็นการจุติใหม่ครับแล้วคุณก็สามารถอัพเลเวลต่อไปได้ใช้ อี เอ็กซ์ พี มหาศาลมากนะผมบอกก่อนเนี่ยผมพอปะวะ เหมือนเหมือนจะไม่พอนะ โอ้โห เรียบร้อยครับมาถึงจุดที่ผม อี เอ็กซ์ พี หมดจริงๆนะเนี่ยไม่อยากจะเชื่อสายตา โอ้อย่างนี้ถ้าเกิดเป็นตัว Awake มา patch หน้าเนี่ยไม่น่ารอดแล้วป่ะโอ้ถ้าอย่างนี้เนี่ยหลังจากนี้ตัวละครไอ้พวกกิจกรรมที่ได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยต้องให้ความสำคัญหน่อยละเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการซื้อ อี เอ็กซ์ พี อัศวินนะนะตอนนี้หมดแล้วครับได้มาแค่เลเวลยี่สิบห้านะเดี๋ยวเรามาอธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับตัวเอลก้าเนี่ยไม่ได้ต่างจากเดิมมากครับก็เป็นตัว buff แล้วก็ skill หมู่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือระยะ skill ขอบเขต skill ของเอลก้าเนี่ยจะกว้างขึ้นครับอันนี้ผมขอไปแบบเร็วๆเนาะส่วนของจูริอันนี้เปลี่ยน skill ครับผม skill ไม้ตายจากเดิมที่เป็นเป้าเดี่ยวแบบจำนวนฮิตเยอะมากๆเนี่ยจะถูกเปลี่ยนออกเป็น skill เส้นตรงแล้วก็เป็นการวางอาณาเขตทิ้งไว้แต่ว่าถ้าจูริตายนะครับอาณาเขตจะหายไปด้วยนะแล้วอาณาเขตเนี่ยก็จะมอบความสามารถด้านดีให้กับฝั่งเราแล้วก็ความสามารถแบบแย่ให้กับฝั่งศัตรูอันนี้ค่อนข้างดีแล้วก็จูริตีแรงเวอร์มาก ต่อมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นราเชลราเชลเนี่ยก็อัปเกรดความสามารถในการ buff critical เนี่ยให้เยอะขึ้นแล้วก็จะมีความสามารถในการแจก buff speed มั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะให้ทีมได้รวมถึง skill ไม้ตายของราเชลครับจะเหมาะการเล่น arena มากเพราะว่าเมื่อราเชลเนี่ย last shot ศัตรูได้มันจะ reset skill ตัวเองแล้วกด skill ใหม่ได้อีกรอบนึง ผมเพิ่ง awake ราเชลมาผมขอดูนิดนึงนะครับว่ามันสามารถใช้กับ monster ไหวหรือเปล่าฉีดปืดนะครับปืดนะมันจะเป็นซ้ายขวาเลยมันเร็วมากนะแต่เมื่อกี้มันฉีดไปด้านขวานะมันไม่โดนศัตรูครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยมันอยู่ห่างแล้วก็ skill เส้นตรงเนี่ยมีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าเกิดเราฉีดใส่ศัตรูที่ที่มันอยู่แบบแนวทะแยงอ่ะมันจะแบบว่าเหมือนกับอารมณ์เหมือนติด bug อะครับยิงไม่ตายอ่ะ damage ได้แค่ประมาณนี้นะแล้วก็มันจะมีอัมพาตด้วยเมื่อกี้มีไฟช็อตด้วยนะค่อนข้างน่าสนใจครับส่วนจูริเนี่ยจะเป็นการอาณาเขตเนาะเดี๋ยวเปิดให้ดูปึ๊บนะครับก็จะเป็นอาณาเขตครับถ้าเราอยู่ในอาณาเขตเนี่ยเราจะได้ buff จุดอ่อนนะครับแรงขึ้นแล้วก็ศัตรูเนี่ยก็จะติดดีบงตี buff อะไรต่างๆนะแล้วก็ทำ damage ไปเรื่อยๆครับอาณาเขตอยู่ยี่สิบวิครับผมนานมากแต่ว่าถ้าจูริตายอาณาเขตหายส่วนเอลก้าก็ไม่มีอะไรครับน้องเหมือนเดิมเลยเพิ่มเติมคือ skill บ้านตกกว้างขึ้นแค่นั้นแหละอ่ะหมดแล้วของเอลก้า ทีนี้ส่วนสำคัญน่าจะเป็นเรื่องของ ดี พี เอส ครับว่าใน สาม ตัวนี้เนี่ย ดี พี เอส ตัวไหนมันเป๊ะปังยังไงบ้าง ตรงนี้ผมใช้ทีมหน้าตาประมาณนี้นะครับ ล่าสุดจูริยังอยู่เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือใส่เอลก้าเข้ามา น่าจะเป็นทรูธนะ ที่ผมถอดออกไปน่าจะเป็นทรูธนะ แล้วก็ตรงนี้พอเรา awake ราเชลได้เราจะถอดไทออกครับ เพราะว่าจะมี buff speed เหมือนกัน แล้วก็มีเผาไหม้เหมือนกันนะอ่ะพยายามให้ราเชลอะอยู่ในแนวเส้นตรงหน่อยนะ เพราะว่าเป็น skill เส้นตรงนะครับ ให้มันตรงกับตัว วางกล้องของเราเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลองดันด่านดูครับ ด่านแมงมุมนะ แล้วเราจะดู ดี พี เอส กันว่ามันจะเป็นประมาณไหนครับ ของราเชลเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ เดี๋ยวจะมาเห็นตรงนี้แหละ อืม โอเค ขึ้นมาแล้ว ราเชลเรายังเวล ยี่สิบห้า นะครับ ยังเพิ่มได้อีกหน่อยหนึ่งนะ ตัว damage จูริเนี่ยจะโดดออกไปห่างเลยนะ สังเกตชัดเจนมาก ไม่ต้องคุยเลยสำหรับจูริ ส่วนเอลก้าก็จะขึ้นมาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าตรงนี้ถ้าให้เทียบเนี่ย ราดิอุสมันยังไม่ แปด ดาวนะครับ แล้วก็เอลก้า สิบ ดาว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดราดิอุส แปด ดาว เอลก้า แปด ดาวเนี่ย มันอาจจะถัวเฉลี่ยเท่าๆกัน ใกล้ๆกัน รวมถึงราเชลด้วย ถ้าราเชลเนี่ยลดลงมาเหลือ แปด ดาว แล้วก็อัพเลเวลเต็มเนี่ย มันก็น่าจะประมาณเดิมนี่แหละ อ่ะ ก็เท่ากับว่าตัว ดี พี เอส ในการตีบอสเนี่ย เอลก้ากับราเชลเนี่ย ก็จะอยู่ใน น่าจะเหนือกว่าราดิอุสที่เป็นตัว top tier ของตัวธรรมดาตอนนี้ นิดหน่อยละกันนะ น่าจะเป็นนิดหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นเพิ่มเติมแล้วก็เดี๋ยวทำอัปเดตใน Excel ให้อีกทีหนึ่งนะ ตรงนี้เดี๋ยวขอรอเก็บเลเวลเพิ่มเติมนิดนึง ก็ confirm ได้ว่าตัวละคร Awake เนี่ยมันจะค่อนข้างดีกว่าตัวละครที่เป็นตัวไม่ Awake แน่นอนนะ อันนี้เราพูดถึง ดี พี เอส นะ จริงๆแล้วแค่เราพูดถึงเรื่อง buff เนี่ยที่ buff เปอร์เซ็นต์มันสูงกว่าเนี่ยมันก็ชนะเลิศอยู่แล้วครับ เออ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ควรโฟกัสที่ตัว Awake เป็นหลักครับ ส่วนตัวละครที่ไม่ได้ Awake เนี่ยตอนนี้ก็คือเมินไปเลย ปล่อยเบลอเลยครับ แล้วก็รอเก็บตัวละคร gen ใหม่ที่เป็นตัว Awake เลยนะ ส่วนจูริเนี่ยเป็นตัวละครตัวแรกที่คุณควร Awake ให้ได้นะครับ เพราะว่าคุณดู <laughs> คุณดู damage ดิ <laughs> เหมือนเหมือนเราไปใส่ตัวละครอื่นเพิ่มมาอีก สองสาม ตัวในทีม อืม อารมณ์เหมือนไปใส่ราดิอุสเพิ่มอีก สาม ตัวนะ เท่ากับจูริเหมือนเราเล่น สิบแปด ตัวอะไรอย่างเงี้ย เออ คือแบบ damage ไปคนละเรื่องเลย แล้วก็อันเนี้ยมันจะเป็นของไฮลอดแทโอนะครับ ซึ่งไฮลอดแทโอเนี่ยจะเน้นเรื่องของการตี critical นะ ซึ่งมันจะดัน damage ให้กับจูริได้เยอะกว่าในส่วนของราดิอุส อ่ะ ไม่เป็นไรผมลองให้ ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนมาเป็นอีวานนะครับ ซึ่งเป็นตัวไฮลอดใหม่ แล้วก็เป็นตัวที่เน้นท่าไม้ตายนะ เป็น buff ท่าไม้ตายบ้าง ไหนดูซิ ถ้าเป็น buff ท่าไม้ตาย เกมเราจะมี buff ไฮลอดสองแบบเนาะ เป็น buff เรื่องของการตี cri กับ buff ท่าไม้ตายนะ จริงๆไฮลอดอีวานจะตีแรงมากนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ดาวยังน้อยอยู่เนาะ แม้ว่าจะปรับมาเป็น buff ท่าไม้ตายแล้ว ซึ่งจูริเนี่ยกดท่าไม้ตายได้แค่สองครั้งนะครับ เพราะว่า cooldown ยี่สิบ วิ ก็ยัง damage เยอะกว่าราดิอุสที่ re skill ได้เรื่อยๆนะ นี่ราดิอุส re skill เรื่อยๆ damage ก็ยังไม่สามารถสู้กับจูริได้อยู่ดี แต่ว่าจะสูสีกับเอลก้านะ ราดิอุสเจ็ดดาวกับเอลก้าสิบดาวเนี่ย สูสีกัน สูสีกันเลย ส่วนราเชลเหมือนจะ drop ลงไปเยอะนะเมื่อกี้ แต่ว่าราเชลเนี่ยถ้าเกิดไปลง arena คู่กับอีวานเนี่ยแล้วสามารถ last shot ได้แล้วก็กดไม้ตายรัวๆเนี่ยเพราะว่าไม้ตายของราเชลมันจะ reset ได้เนาะตรงนั้นเนี่ยราเชลก็จะโหดมากครับ แต่พอเป็นใน พี วี อี ที่ราเชลเนี่ยรี skill ตัวเองไม่ได้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับตัวละครกดไม้ตายทั่วๆไปทำให้มันแพ้ damage ของราดิอุสที่เป็นตัวรี skill ตัวเองได้รัวๆเนาะตรงนี้อ่ะราเชลจะ drop ใน ในทีมที่เป็น buff ไม้ตายนะโอเค ทีนี้เรามาพูดถึงตัว dungeon ที่ไว้ฟาร์มกันนิดนึงแล้วกันนะครับ แต่ผมอธิบายอย่างนี้นะ dungeon เนี้ย เอ่อไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ใช้กล้ามล้วนๆครับผม ไม่ใช่ว่ามันไม่มี trick นะ trick มันมีแต่บอสเนี่ยจะแบ่งออกเป็น ห้า ตัวครับ ผมแนะนำว่าให้เรียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเลย จะง่ายที่สุดสำหรับคนที่ยังผ่านได้ไม่หมดทุกตัว เพราะว่าถ้าเราฆ่าบอสได้ หนึ่ง ตัวเนี่ย เราจะได้แต้มโบนัสมาครับ สอง ตัวก็ได้โบนัสมา เราต้องเน้นฆ่าบอสให้ได้เยอะที่สุด เพราะฉะนั้นเอาตัวง่ายสุดขึ้นมาก่อน ผมลองและ ไอ ดี ผมเนี่ยเต็มที่คือชนะได้แค่ตัวเดียว ตัวที่สองเนี่ยก็พอสู้ได้บ้าง แต่ว่ายังยังชนะแบบชนะเลยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังไม่สามารถเคลียร์ทั้ง ห้า ตัวได้ ไม่ต้องวางแผนอะไรเยอะครับ เอาแค่ฆ่าปุกิได้ตัวเดียวก็พอละ ส่วนทีมเนี่ยไม่มีอะไรมากครับ พอคุณเปิด สาม ทีมได้เนี่ย คุณเอาทีมจากราตรีมาเลย เออ เอาทีมราตรียกมาเลย แล้วก็ถอดพวกอันซิออน เมเดีย หรือว่าเบลิก้าออกครับ แค่นั้น ใส่ตัวละคร damage อะไรก็ได้เพิ่มเติมเข้ามาจบครับผม ไม่ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ ตรงนี้ดาวมีผลเยอะแบบมหาศาลมาก เพราะว่าตรงนี้ไม่มีอิทธิพลช่วยแล้วครับ คุณจะมาใช้แบบเอสปาด้าหนึ่งดาว แอสโบเดียสหนึ่งดาว เลสเทียหนึ่งดาวที่เป็นตัวละคร gen ใหม่ล่าสุดอย่างเงี้ย มาเล่นเนี่ย ผมบอกเลยว่าเหนื่อย เพราะว่า damage มันไม่พอครับผม เราเนี่ยต้องไปโฟกัสตัวละครที่อาจจะ gen ถอยหลังไปหน่อยนึงครับ เช่นอย่างพวกโคพารานอสอะไรเงี้ยนะ ถ้าเกิดใครเปิดดาวมาเยอะอ่ะให้ใช้ตัวละครที่ดาวเยอะนะครับเป็นหลักนะ ส่วนตัวละครที่เป็นตัว gen ใหม่แต่ไม่มีดาวเลยแบบอย่างเงี้ยจูพี่อย่างเงี้ยที่ผมใช้เนี่ย มันจะได้ damage น้อยมากๆครับ มากๆแบบมากๆเลยนะ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับดาวของเราแล้วครับว่าดาวของเราเนี่ยมันเยอะแค่ไหน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยออกแบบมาให้มีระบบ Star Force ครับ ระบบนี้เนี่ยมันจะอ่ะเป็น Abyss Force นะครับ เปลี่ยนมาจาก Star Force มาแล้ว Abyss Force เนี่ยจะขึ้นอยู่กับดาวของตัวละคร Awake ครับ ยิ่งเรามีตัวละคร Awake เยอะ มันก็จะยิ่งได้แต้มเยอะ อย่างตรงเนี้ยผมมีจูริเนาะ จูริเจ็ดดาวใช่ไหมครับ จูริเจ็ดดาวเนี่ยได้ buff จากห้าดาวหนึ่งอัน ถ้าเป็นสิบดาวเนี่ยก็จะได้ buff พลังโจมตีเพิ่ม buff ไม่ค่อยเยอะนะ แต่ว่ามันก็ให้นึกถึง buff ฝันร้ายอะครับ เออ buff ฝันร้ายที่มันเพิ่มพลังโจมตีเยอะๆอะอันเนี้ยคล้ายๆกัน แต่ว่าต้องรอตัว Awake เพิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ต้องซีเรียสมากครับสำหรับในส่วนของ dungeon นี้ เอาทีมราตรีมาตีไปก่อน เท่าที่ได้ ขอแค่ฆ่าตัวแรกได้ก็ดี ตอนที่เล่นแค่สองทีมเนี่ยคุณก็ยุบเอาตัวเก่งๆเนี่ยไปรวมกันไว้นะ เอาตัวดาวเยอะๆไว้ด้วยกันครับ ต่อมาเรื่อง Battle Pass แล้วกัน Battle Pass นี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ควรเอา Ruby มาถมนะ มันสามารถค่อยๆเล่นได้ เวลามันเหลือตั้งแบบเยอะมากๆครับ แต่ว่าถ้าใครรีบหน่อยเนี่ยก็จะโดนหนักแบบผมก็คือต้องยอมจ่ายเพชรไป สองสาม ล้านนะ ที่จ่ายไปตอนนี้ ส่วน quest นะครับหมั่นทำทุกวันครับ quest เนี่ยมันจะมี quest สัปดาห์เก่ากับสัปดาห์ใหม่นะสัปดาห์เก่าเนี่ยก็ยังทำต่อได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็สัปดาห์ใหม่ก็จะมีเพิ่มเรื่อยๆเดี๋ยวพอสัปดาห์ที่สาม สี่ ห้าเนี่ยแต้มมันจะเก็บได้เร็วขึ้นครับเพราะว่ามันสามารถทำพร้อมๆกันได้ทุกสัปดาห์เลยมันก็จะได้ quest เยอะขึ้นแล้วก็ไปจบที่นู่นแหละอีกสามสิบวันค่อยๆเล่นได้ครับผมอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของหิน Awake เอลกาครับอันนี้โดนแกงมาหนักมากก็คือว่าเอลกาเนี่ยเขาจะมีหิน Awake เป็นพิเศษครับก็คือหินสีแบบชมพูชมพูหน่อยตรงนี้นะไอหิน Ego Stone ของเอลกาเนี่ยสามารถใช้กับเอลกาได้เท่านั้นครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใคร จะ Awake เอลกานะครับให้ดูดีๆแล้วก็ใช้หินสีชมพูเท่านั้นอย่าไปใช้หินสีเขียวฟ้านี้เด็ดขาดนะครับเพราะว่าคุณจะขาดทุนนะไอหินเนี้ยเก็บเอาไว้ Awake ตัวละครที่เป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่เอลกาส่วนเอลกาเนี่ยให้ใช้หินนี้เท่านั้นผมเนี่ยไปรีบทำเอลกาก็เลยเสียรู้ตรงนี้ไปนิดหน่อยละโชคดีที่เอลกาเนี่ยมันไม่โดนการันตีก็ยังพอแบบไม่หนักมากนักเดี๋ยวเรามาลองทิ้งท้ายนิดนึงนะครับผมขอลองเอาราเชลไปเล่น arena ดูหน่อยนะไม่รู้เหมือนกันว่าตัวราเชลเนี่ยมันจะแบบมันจะยิงปื้ดเดียวตายได้ไหมนะซึ่งราเชลเราก็ บวกหนึ่งร้อยแต่เลเวลยังไม่ยี่สิบห้าเอ้ยเลเวลยังไม่ห้าสิบนะอ่ะยืนกลางเลยแล้วกันนะจูลี่เนี่ยเออตายง่ายไปหน่อยนะใน arena เสียดายอาณาเขตมันยืนได้ไม่นานครับส่วนมากแล้วจูลี่มันโดนสวนมาตัวแตกเลย ราเชลปล่อยไฟปืดโอ้เลเซอร์ได้ทีเดียวว่ะสงสัยจะ last shot คนอื่นไม่ทันเดี๋ยวผมย้ายเลนนิดนึงดีกว่าผมย้ายราเชลมาอยู่เลนล่างแล้วกันนะอันนี้จูลี่กินหมดนะครับรอบนี้ ขอเอาราเชลมายืนเลนล่างแล้วกันนะจะได้ไม่ไปแย่ง damage กับไอตัวข้างบนนะข้างบนมีจูริกับวิกกี้แล้วเราเรารอลุ้น last shot ตัวล่างแล้วกันไม่รู้แบบ damage ตัวเดียวจะพอหรือเปล่านะราเชล นี่มีหลายตัวเลยเนี่ยราดิอุสปิ้วเฮ้ยโหมันโหมันชุดเดียวจบอะดี <laughs> เออแต่โหนี่ยิงไม่ทันนะเนี่ยเนี่ยศูนย์ damage แสดงว่ายิงไม่ทันครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันต้องมีเหยื่อให้เราโด นี่นี่นี่หลายตัวเลยดิหลายตัวเลยปืด โหมันน่าจะโดนพวกเกริดงเกริดัสกระโดดไปแน่ๆเลยวะหรือว่าราเชลมันโดนไอตัวละครที่มันกระโดด teleport มาวะ มันต้องโดนเกริดัสล่อไปแน่เลย อันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้นี่ราเชลได้เต็มเลยไหนลองดู replay อีกรอบช้าๆราเชลมันจะยิงไปข้างหน้านะครับแถวๆนี้นะ ปืดไปนะมันก็ไม่ตายนะเนี่ยเออ หรือมันมันยิงไปแล้วมีคนตายเลยปะดูไม่ทันเว้ย เอาใหม่สิขออีกรอบ จังหวะจังหวะราเชลยิงมันจะมีใครล้มบ้างวิกกี้ ไม่มีใครล้มนะแสดงว่า damage burst ราเชลเมื่อกี้ไม่ได้แรงมากครับน่าจะติดเกราะติดอะไรด้วยแหละแล้วก็ที่ damage มันเยอะเนี่ยน่าจะเป็น damage จากจิ้มธรรมดานี่แหละ <laughs> น่าจะยืนตีธรรมดานี่แหละไอ้ที่ติ๊ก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 เนี่ยอืม อะไรวะเนี่ยแสดงว่า skill ราเชลเนี่ยหวังช็อตเท่ๆแม่งยากกว่าที่คิดนะผมนึกว่าแบบราเชลจะมายิงปืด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 อะไรอย่างเงี้ยเออไม่ไม่ได้อย่างนั้นหรอกอย่างน้อยก็ใน arena หลักก็จะทำไม่ได้นะโอเคโอเค ไม่ไม่เวอร์ไม่เวอร์ damage ไม่ได้เวอร์อย่างที่คิด อาจจะไม่เหมาะในการเล่นทีมหลักแล้วล่ะถ้าอย่างนี้เพราะว่ามันไม่ทันนะเฮ้ยเมื่อกี้เขาก็ยิงกลับมาเหรอ อ๋อเขาเป็นวิกกี้ยิงสวนมาครับ รอบนี้เหมือนเราจะไม่ไหวนะ อ๋อส่วนอีวานนะครับเมื่อกี้ เออไปยืนโชว์เท่อยู่คนเดียวอีวานเนี่ยผมยังไม่สามารถ confirm ดามง damage ได้เต็มที่นะครับว่าอีวานมันจะเทพซ่าแค่ไหนใน พี วี อี แต่ว่าใน พี วี พี เนี่ยผมคิดว่าอีวานเก่งแน่ๆครับถ้าเกิดทำดาวเต็มเนาะตัวตัวเวลาเราเล่น พี วี พี เนี่ยเราสามารถใช้อีวานได้หรือใช้แทโอก็ได้จริงใช้แทโอก่อนอาจจะดีกว่าแหละในตอนนี้นะแต่เดี๋ยวพออีวานดาวเต็มเนี่ยผมว่ามันไปลงทีมรองได้ดีแน่ๆส่วน พี วี อี เนี่ยส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่า เอ่อแทโอน่าจะยังภาษีดีกว่าอีวานเนี่ยจะเก่งกว่าไอเยนรอตแน่ๆครับเท่าที่ผมดูนะถ้าถ้าดาวเท่ากันนะอีวานจะเก่งกว่าไอเยนรอตแน่ๆแต่โดยรวมแล้วยังเสียเปรียบแทโออยู่เพราะว่าจูริเนี่ยมันตี cri แรงมากๆครับถ้าเราเล่น comp แทโอเนี่ยสิ่งที่ได้เลยคือ damage จูริเนี่ยจะมหาศาลมากแล้วตัวอื่นเนี่ยก็มันเหมาะกับไปทางแทโอด้วยในตอนนี้นะหวังว่าอนาคตมันจะมีตัวละครที่เน้นไม้ตายเหมือนกับทีมธนูอะเยอะๆหน่อยไม่งั้นเนี่ยมันใช้ damage ของไอเยนรอตแล้วก็อีวานเนี่ยได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นักนะครับในตอนนี้ ส่วนตู้กาชาตอนนี้นะครับก็จะชี้ให้เปิดจูริอย่างเดียวนะอาจจะช้าไปหน่อยเนาะเพราะคลิปผมมาช้านะเดี๋ยวเรารอลุ้นอีกสี่วันนะครับจะมี patch ใหม่เข้ามาไม่รู้ว่าจะมีตัวละครเก่า awake หรือว่าจะมีตู้ตัวละครใหม่มาเนาะเพราะว่าจูริเนี่ยจะครบเดือนแล้วน่าจะมีตู้ตัวใหม่ที่เทียบเท่ากับจูริซึ่งโอ้โห คงไม่ได้เปิดแน่ๆเลย ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ถือว่ามาอัปเดตเล็กน้อยแล้วกันสำหรับตัวของ Awake ทั้งสามตัวนะสรุปก็คือจูริแรงสุดรองลงมาเป็นเอลกาแล้วก็ราเชลครับราเชลใกล้ๆกันแล้วกันแต่ถ้าเป็นทีมที่เป็นทีมอีวานอะไรอย่างเงี้ยเอลกาจะดูดีกว่านิดนึงนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า